สวัสดีค่ะทุกๆคนมาพบกับ Luminate Vision ห้าหก นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป random ใหม่นะคะ จะเป็นเกี่ยวกับ letter จากเขานะคะ ลองมาดูว่าตัวเขาจะมีข้อความใดๆบอกคุณบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมไพ่แป๊บหนึ่งนะ และเดี๋ยวเราจะใส่คำแนะนำให้ในช่วงท้ายนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราจะไม่ทำยาวนะคะ มาดูซิว่า จดหมายข้อความจากเขาถึงคุณ มีอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นคู่กรรมคู่เอ่อ soulmate คู่ twin flame บอกเอ่อสามารถฟังได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะคู่อะไรก็ตาม แล้วก็เป็น Time less ค่ะ ฟังตอนไหนก็ได้ที่คุณมาพบคลิปนี้ณช่วงเวลานั้นๆนะคะ อืม Justice ดูเหมือน ดูเหมือนเขากำลังคิดตัดสินใจอะไรบางอย่างค่ะ ในช่วงเวลานี้ดูเหมือนว่าตัวเขาจะบอกว่าเขาว่าขอเวลาในการคิดตัดสินใจก่อนนะ เพื่อให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้และกับตัวคุณนะคะ เหมือนอาจจะมีการเลือกระหว่างสองสิ่ง หรือการเปลี่ยนตัวตนของเขาอะค่ะ ในเรื่องของการที่ ถ้าเคยทำแบบนั้นแล้ว เขาต้องการจะเป็นคนใหม่ ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ในช่วงเวลานี้ก็เหมือนเขาบอกว่าเขายังไม่ค่อยพร้อมคุยสักเท่าไหร่นะ อาจจะมามาหายหายหรือว่าอาจจะคุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่ว่าเขาจะมาอย่างแน่นอน เขาเหมือนอยากจะมาขอโอกาสคุณนะคะ อยากมาขอโอกาสคุณ อยากจะดูซิว่าคุณยังจะเลือกเขาอยู่ไหม อ่า แต่ช่วงเวลานี้เขาดูไม่ไม่พร้อมที่จะคุยสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยแค่ ขอกลับไปคิดไปทำงานหนักกับตัวเขาเองค่ะ ซึ่งมันก็เป็นข้อดีเนาะในการที่เขาจะได้เอ่อ ได้ทบทวนชีวิต ได้ทบทวนการกระทำ ทบทวนนิสัย ทบทวนในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะ มีหนึ่งดาบมา ห้าถ้วย เขารู้สึกเอ่อว่าเขารู้สึกว่าไงค่ะ ก่อนหน้านี้เขาตัดสินใจอะไรไปโดยที่ไม่ไม่ทันคิดเขาอยากจะขอโทษแล้วเขาก็รู้สึกผิดที่เขาก็ทิ้งคุณไว้ด้านหลังนะคะ ในขณะที่คุณร้องไห้เสียใจหรือว่าเอ่อรู้สึกแย่ค่ะ กลายเป็นว่าเขาไม่อยู่ตรงนั้นเพื่อคุณ อืม แล้วเขาเห็นเขารับรู้หมดเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รับรู้ไม่ไม่รู้สึก เพียงแต่เขาแบบ เขาดันเลือกที่จะอยู่เฉยๆนะคะ เขารู้เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกผิดนะ จริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกผิด แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอันนี้ใส่ไม่ดีเลย ตัวเองไม่น่ารักเลยที่มาทำแบบนี้กับคุณนะคะ การตัดสินใจนั้นแล้วเขาก็ตัดสินใจไปแล้ว เขาทำไปแล้วเขารู้สึกพลาด เขารู้สึกผิด มันมีคำหนึ่งที่รู้สึกมาในหัวเราตอนนี้ก็คือว่าเหมือนประมาณว่าเขารู้สึกว่าเขา ยังไม่สามารถให้อภัยตัวเขาเองได้ แต่ถ้ามีโอกาสนะคะ เขาอยากจะขอแบบ ซ่อมแซมสิ่งที่เขาได้ทำผิดพลาดไปหรือว่า อ่ะอย่างน้อยได้ลอง เปลี่ยนอะไรใหม่ๆสักนิดก็น่าจะยังดี เขาอยากเห็นคุณมีความสุขนะเขาชอบเวลาที่ คุณกับเขาได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะบอกว่ามีความสุขมากเลยนะที่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันจริงๆแล้วเขามีความสุขมากๆ แล้วก็รู้สึกขอบคุณมากๆที่คุณน่ะได้ตั้งใจทำสิ่งต่างๆให้เขา เขารับรู้หมดแต่เขาเองนั่นแหละที่ไม่สามารถจะทำสิ่งดีๆกลับมาให้คุณได้เลย อืม ก็ดูเป็นอะไรที่ น่าเอ็นดูค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความเพิ่มเติมนะคะ จาก ไพ่ Oracle I will wait for uh, I will wait for a sign from you. I believe myself in work to forget you. You speak to music through เอ่อ you speak to me through music เหมือนเขาบอกว่าเขาว่าเราสัญญาอะไรบางอย่างจากคุณมันอยู่เหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าจะมีการบล็อกกันไปหรือเปล่านะคะ แต่ดูเหมือนมีเรื่องระยะห่าง ที่รู้สึกได้นะ มีเรื่องระยะห่างหรือการคุยที่น้อยลงนะคะ เพราะนั้นคนคนนี้ค่ะ พยายามที่จะไปทำ อะไรเรื่องของตัวเอง บางคนก็ทำงาน บางคนก็ใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะแบบลืมเรื่องนี้ เรื่องที่เขาทำกับคุณไว้นะคะ แต่เขาก็ยังรอสัญญาณอะไรบางอย่างนะ ที่ว่าวันหนึ่งอาจจะมีโอกาสได้กลับคุยกันนะคะ บางทีเพลงที่เขาฟังอ่ะ มันก็ทำให้เขาอ่ะนึกถึงคุณ เหมือนเขาแบบได้รับรู้ข้อความ ดังนั้นจากผ่านบทเพลงนะคะ อืม เขาบอกว่าแม้เราจะแยกห่างกันอ่ะ แต่เขายังแบบ รับรู้ได้ถึงคุณอยู่เลยนะ มาดูไพ่คำแนะนำกันค่ะ เป็นไพ่ Angel นะคะ มีคำแนะนำอยากจะบอกอะไรกับคนที่มาฟัง Don't stop within the next few weeks ask your angels แล้วก็มี the situation will improve อ่านั่นหมายถึงว่าไพ่เขาบอกว่าอะไรที่คุณกำลังพัฒนาอยู่อะค่ะ ในเรื่องของตนเองอะหรือว่าคุณกำลังตระหนักรู้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะ ให้ทำต่อไป มันเป็นหนทางที่ดีกับคุณแล้วนะคะ ในช่วงเวลาที่แยกกันมันก็กลายเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณในการที่จะได้รู้ว่าชีวิตตัวเองอะต้องการอะไรบ้าง มันเหมือนมีเวลามาโฟกัสตัวเองมากขึ้นเนาะ นี่ก็บอกว่าในช่วงเวลาอีกไม่กี่สัปดาห์ค่ะ มันอาจจะมีทรายอะไรบางอย่างจากจักรวาลจาก Angel ของคุณหรือ Higher Self ค่ะ ที่เขาต้องการจะสื่อสาร เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแนะนำในเรื่องการทำสมาธิ connect กับ Higher Self connect กับตัวตนภายใน ลองฟังเสียงภายในตอนที่เราสงบดูนะคะ ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับตัวคุณเอง เขาเหมือนจะมาไกด์บอกในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ หรือเรื่องเส้นทางชีวิตบางอย่างให้กับคุณนะคะที่มันจะไปสู่ความมั่นคงมากขึ้น อันนี้ที่เราเห็นเป็นข้อความเป็นแบบนั้นนะเขาบอกว่าไม่ต้องกังวลไปนะเหตุการณ์ต่างๆอะค่ะ มันจะไปทิศทางที่ดีขึ้น มันจะเหมือนเราตอนนี้อยู่ในก้นบึ้งของทะเล แต่ว่าเขาอะจะส่งแสงออกมาค่ะ ให้เราได้ ผ่านพ้นช่วงเวลาดังกล่าวไปได้ด้วยดีนะคะ หลายๆอย่างมันจะค่อยเป็นค่อยไปและไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะนั้นถ้าใครรอเอ่อในเรื่องของการแบบการติดต่อกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะต้องคุณอาจจะต้องทักไปก่อนหรือว่าต้องมีเหตุอะไรบางอย่างค่ะ ให้ได้พบเจอกันได้นะคะ มันถึงจะมีการ เขาเรียกไงได้กลับมาคุยกันอีกครั้งนึง หรือว่าได้รับรู้ว่าเป็นอย่างไร แต่ถ้าเกิดว่า เหตุการณ์นี้ยังไม่เกิดขึ้นก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ช่วงเวลาแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะคะ ก็ให้ พัฒนาชีวิตตัวเองไปก่อน บางทีมันก็ขึ้นอยู่กับพลังงานของเราภายในด้วยนะคะ ว่าเราจะทำพลังงานในเรื่องความรักของตนเอง หรือเรื่องการเคารพตัวเอง การพัฒนาตัวเองได้ดีเท่าไหนนะคะ มันจะขึ้นอยู่กับตรงนั้นด้วยนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่กับ Letter Anna